มีลูกอ่อนอย่างเงี้ยจะเข้าไวมากนะครับ ก็จากที่ผมเนี่ยได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้นะครับเป่าใบไม้อยู่ข้างบนเนี่ยเป็นเปกาเป่าเก้งนะครับทุกคนท้องของผมเนี่ยเริ่มที่จะร้องแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ถึงอาการมันหนักเกินนะครับก็อย่าทนได้อยู่นะครับเนาะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับวันนี้ผมเนี่ยได้เดินทางกลับเข้ามายาบ้าต้นมะเดื่อของผมอีกครั้งนะครับสิ่งที่ผมได้พบเจอ ที่แปลกไปเนี่ยมีน้ำเนี่ยไหลมาแล้วนะครับนี่เลย นี่ ช่วงหน้าฝนอย่างนี้นะครับก็หาน้ำกินค่อนข้างที่จะง่ายนะครับการเดินป่าก็จะง่ายขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็มีข้อเสียที่บางครั้งการเดินป่านะครับมันลำบากเหมือนกันนะ มันไม่ได้สะดวกสบายทุกครั้งไปนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมพบเจอที่ผมประทับใจ ชอบใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือนี่เลยโบไดของเรานะครับมีคนเนี่ยเข้ามาอาศัยหน้าของผมเนี่ยแน่นอนนะครับนี่เลยมัดด้วยยางนะครับน่าจะเป็นยางเนาะยางแน่นอนนะครับแต่ยางกลืน ภาพนะครับกลืนเนื้อผ้าด้วยแหละ มันไม่ใช่แค่ยางซะทีเดียวนะ น่าจะ มาทำยังไงวะมันยืดว่าผ้าอะไรวะ มันเป็นผ้ายืดนะทุกคน ใช่ไหม แต่ว่ามันยืดยืดได้นะดูนะเนี่ย มันยืดนะ จะว่ายางมันก็ไม่เชิญนะครับ ไม่ใช่ยางนะ แต่มันยืดได้อะผ้ายืดอะไรมันจะยืดขนาดนี้เน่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  ทำเป็นยางสติได้เลย นี่มัดหนักสติได้เลย ก็ผมดูแล้วแข็งแรงนะครับเนาะนี่แหละสิ่งที่เราจะต้องช่วยๆกันรักษาบ้านต้นไม้หรือว่าห้างของเรานะครับใครที่มาก่อนหน้าก็ถ้าเจออะไรที่ควรจะซ่อมแซมเราก็ควรที่จะซ่อมแซมนะครับเพื่อจะได้ <coughs> อยู่ได้นานๆนะครับเนาะอ่ะทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปหาฟืนแล้วก็จะเอาขึ้นไปบนบ้านต้นมะเดื่อของผมด้วยนะครับผม ครับทุกคนตอนนี้ผมเนี่ยได้ขึ้นมาถึงบนบ้านต้นมะเดื่อแล้วนะครับสิ่งที่ ผมคาดคิดเนี่ยไม่ผิดแน่นอนนะครับมีคนเนี่ยต้องเข้ามาใส่แน่นอนนะครับเนาะดูจากลักษณะเตานะครับนี่ มันจะมี นี่นะ คือน่าจะเป็นซองบุหรี่นะครับ แล้วก็ขวดขวดน้ำนะครับ นี่ แล้วก็มีน้ำมันพืชใครก็ไม่รู้นะนี่เลย โอ้นอนหนูแคะน่าดูเลยนะนี่เลย แล้วก็นู่นอีก ขวดน้ำเนี่ยเดี๋ยวต่อกลับเนี่ยผมน่าจะต้องเอากลับไปด้วยนะครับนะ เพราะว่าขวดน้ำเนี่ยเรา อยู่ในป่าเยอะๆมันก็จะไม่เกิดผลดีนะครับ เราต้องเอากลับไปบ้างนะครับหรือ เอากลับไม่ไหวจริงๆก็เผาไฟทิ้งไปเลยนะครับมันจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วนะครับเนาะ คือถ้าเรากลับได้เราเอากลับดีกว่าแต่ถ้าเอากลับไม่ไหวจริงๆก็อย่างที่บอกนะเอาไฟเผานะครับ ลักษณะ บ้านต้นมะเดื่อของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าอย่าใช้งานใช้การได้อยู่นะครับแต่ว่าฝ้าเนี่ยดำหมดแล้วนะครับทุกคนนี่ ที่มันดำอย่างนี้นะครับมันเกิดจากสาเหตุที่น้ำเนี่ยสาดเข้ามาแล้วก็บวกกับอากาศเนี่ยชื้นตลอดเวลานะครับก็เลยทำให้ฝ้าพวกเนี่ยคือลางหรือว่ามันจะออกสีดำนะครับเนาะ ถ้าฝ้าออกสีดำอย่างนี้ เรา ก็รู้เลยว่า มันผุกนะครับมันผุกง่ายมากนะครับ แต่ที่ยาอยู่ได้ก็เพราะว่าผมทำไม้ ขวัญพวกเนี้ย มันที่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 เลยนะ ถือมันจะอยู่ได้นะครับถ้าไม่อย่างนั้นมันอยู่ไม่ได้แล้วทุกคนถ้าฝ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเนาะ อ่าโอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะพักผ่อนอีกสักพักหนึ่งแล้วก็จะ ก่อไฟไล่ยุงไล่ตัวอะไรต่ออะไรจะดีกว่าครับทุกคน ครับทุกคน จากที่ผมเนี่ยคือห้างเสร็จนะครับผมก็คิดว่าจะก่อไฟนะครับเนาะ ผมหาไฟแช็กเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะครับก็แสดงว่าไม่ได้เอามานั่นแหละ ผมคิดว่านะครับเนาะถ้ามันอยู่ในกระเป๋ามันอยู่ในที่ไหนสักที่หนึ่งผมก็น่าจะหาเจอนะครับแต่ว่าผมหาไม่เจอ ก็ดีแล้วแหละทุกคนเนาะมันไม่ใช่ครั้งแรกนะครับเป็นหลายๆครั้งแล้วที่ผมเข้าป่าแล้วก็ลืมไฟแช็กนะครับ ผมก็ยอมรับตัวเองว่าผมไม่สามารถที่จะหาไฟในป่าได้เลยนะครับแล้วก็จะสีไม้ให้เกิดไฟผมก็ทำไม่ได้นะครับผมลองทำหลายครั้งแล้ว มันติดค่อนข้างที่จะยากและมันแทบเป็นไปไม่ได้ในหน้าฝนอย่างนี้นะครับเนาะ ก็บางคนอาจจะทำได้นะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยทำไม่ได้นะครับถึงแม้ว่าผมจะอยู่ในป่าก็แล้วแต่อย่างน้อยๆก็ต้องมีอะไรสักอย่างที่เกิดเปลวไฟได้ที่จะทำให้ติดไฟได้นะครับแต่ถ้ามันไม่มีอะไรผมก็จนปัญญาหมดปัญญาจริงๆนะครับเนาะ แต่ถ้า เรา หาไม้ไผ่ดีๆ เกิดความจำเป็นอย่างยิ่งจริงๆเนี่ย เราอาจจะสี่ไม้ติดนะครับแต่ว่าต้องเป็นหน้าแล้งนะไม่ใช่หน้าฝนอย่างนี้นะครับถ้าหน้าฝนอย่างนี้ พวกไม้ไผ่แห้งพวกเนี้ยมันจะชื้นนะครับมันก็เลยอาจจะสี่ให้เกิดไฟได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับนะแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนนี่เราก็จะมองไปเฮ้ย เสียงคล้ายคนเนี่ยเป่าใบไม้นะครับทุกคน กาเป่าลักษณะอย่างนี้นะครับเป่าเก้งนะครับ ถ้าเป็น พวกเก้งตัวเมียตัวท้องกำลังท้องกำลังตั้งครรภ์หรือว่ามีลูกอ่อนอย่างเงี้ยจะเข้าไวมากนะครับ เป็นกาเป่าใบไม้แน่นอนนะครับกาเป่าลักษณะอย่างนี้นะครับเป่าเก้งนะครับ ผมคิดว่าเสียงไม่ไกลนี่เองนะครับน่าจะเสีย ย่อห้วย ห้วยนี้นะครับเนาะ เสียใบไม้ชัดเจนมากนะครับ ไม่ใช่เสียสัตว์แต่อย่างใดนะครับ เสียลักษณะอย่างนี้เนี่ยผม ก็ ตอนอยู่ในป่าผมก็เคยใช้นะครับ และเก้งเข้าจริงๆนะครับทุกคน เดี๋ยวลองดูนะว่า เขาจะเดินผ่านมาทางนี้หรือเปล่า ถ้าเขาเดินผ่านมาทางนี้เนี่ย เขาอาจจะติดไฟแช็กมาก็ได้นะครับ หรือว่าเราอาจจะขอยืมไฟแช็กจากเขาแป๊บหนึ่งอาจจะได้นะครับนะถ้าเป็นคน ที่รู้จักกันนะครับถือว่าไม่รู้จักกันก็แล้วแต่นะครับน่าจะขอได้อยู่ แต่ว่ามันจะเดินผ่านลงมาทางนี้หรือเปล่าแค่นั้นแหละทุกคน อ่ะโอเคนะทุกคน ก็น่าจะ เป็นใครสักคนหนึ่งนะครับ ก็ในวันนี้เนี่ยผมคิดว่าผมจะต้องอดข้าว กินมื้อหนึ่งนะครับเนาะ เสียงคล้ายๆมีอะไร เดินนะน่าจะเป็นข่าวนั่นแหละที่เดินนะ อ่ะโอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมจะพยายามอยู่เงียบๆที่สุดนะครับ ครับทุกคนตอนนี้มืดสนิทแล้วนะครับนี่เลยเรามองอะไรไม่เห็นแล้วนะครับ นี่แต่ว่าใต้ห้างของผมอยู่ตรงนี้เนี่ยผมอย่าพอมองเห็นนะเพราะว่าแสงไฟจัดบ้านต้นไม้ผมเนี่ยลงไปข้างล่างนะครับเนาะ ก็จัดที่ผมเนี่ยได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้นะครับเป่าใบไม้อยู่ข้างบนเนี่ยเป็นเปกาเป่าเก้งนะครับทุกคนชัดเจนมากนะครับ นะ คือผมก็น่ารอรอเผื่อเขาเดินผ่านมาทางนี้นะครับก็ยังไม่เห็นมีใครเดินผ่านมาสักคนหนึ่งนะครับที่ผมรอให้เขาเดินผ่านมาเนี่ยผมรอเพื่อจะ ยื้อไฟแช็กเข้าแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็จะมาก่อไฟนะครับแต่ก็ไม่มีใครเดินผ่านมานะครับแล้วก็ตอนนี้ผมรู้สึกว่าท้องของผมเนี่ยเริ่มที่จะร้องแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ถึงอาการมันหนักเกินนะครับก็อย่าทนได้อยู่นะครับเนาะท้องของเราเนี่ยมันรู้จักเวลาเวลานะครับถือเวลาที่เราต้อง ยัดให้เขาเราก็ต้องยัดให้เขานะครับถ้าเราไม่ยัดให้เขาเขาก็จะอาละวาดอย่างนี้แหละ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเกิดจากความประมาทของผมเองนะครับแต่ก็ไม่ได้ประมาทเราทุกคน เกิดจากความขี้ลืมนะครับเนาะ ผมเข้าป่าผมไม่เคยประมาทนะครับผมไม่เคยคิดว่า แค่นี้แค่นั้นนะครับ คือบางทีเนี่ยเราอาจจะไปแค่นี้ เราอาจจะไป หลงป่าหรือว่าจะไปอะไรก็ได้นะครับมันเกิดขึ้นได้เสมอนะฮะในป่า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกทุกคนว่าเวลาที่เราเข้าป่านะครับเนาะเราไม่ควรประมาทนะครับเราควรที่จะติด มีดไว้หนึ่งเล่ม ไฟแช็กไว้หนึ่งอันนะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน อย่าสมมติว่าเราหลงป่านะครับทุกคนคิดว่าถ้าเรามีมีดมีไฟแช็ก ทุกคนคิดว่า ภายในระยะเวลาสองวันสามวันเนี่ยเราจะอยู่รอดไหมนะครับ ใครมีความคิดเห็นว่ายังไงก็เม้นบอกผมด้วยนะครับเนาะ แต่ส่วนตัวผมผมคิดว่ารอดแน่นอนนะครับ เราต้องพยายามหากินอะไรที่เป็นอยู่ในป่านะครับ เนาะ อย่าเช่นหัวปลีก็ได้หัวมันก็ได้ หัวอะไรที่กินได้อะทุกคน ทางที่ดีนะครับถ้าเรามีไฟแช็กนะครับเนาะ เราควรที่จะทำให้มันสุกนะครับอย่าเช่นหัวปลีเนี่ยเราควรที่จะเผานะครับ เผาให้มันสุกแบบสุกดีๆอะทุกคน แล้วก็กิน อาจจะมีรสชาติที่ดีขึ้นไปอีกนะครับ ในการกินของเราเนี่ยที่เราจะจะทำให้เรามีแรงได้เนี่ยคือลิ้นของเราก็สำคัญนะครับลิ้นของเราต้องถูกใจด้วยนะครับถ้าลิ้นของเราไม่ถูกใจ มันไม่มันไม่ถูกใจเลยมันไม่โอเคกับเราเลยเรากินเข้าไปมันก็รู้สึกไม่ค่อยมีแรงอยู่ดีนะครับเพราะว่าเราต้องการแรงที่เราจะเดินต่อไปนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีมีดมีไฟแช็กเนี่ย การจะรอดออกจากป่าเปอร์เซ็นต์มาสูงกว่าที่เราไม่มีไฟแช็กไม่มีมีดนะครับถ้าเราไม่มีไฟแช็ก ไม่มีมีด การที่เราจะรอดออกไป มันก็ยากนะครับ คนเราเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราอดอาหารนะคนอื่นผมไม่รู้ ถ้าผมเนี่ย โดยที่ผมไม่ได้กินของที่สุกๆเนี่ยสามวันเนี่ย ผมคิดว่าแม้แต่ผมจะคลาก็ไม่ไหวแล้ว อย่าว่าแต่เดินเลยนะครับ เนาะ แต่ถ้าเราได้กินของที่มาสุกอ่ะ ผมคิดว่า สามวันน่าจะอยู่รอดนะครับ น่าจะรอด แต่ถ้าเกินกว่านั้นผมก็รับประกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราเกิดมา เรากินพวกเกลือกินชูรสแต่แต่ เราคลอดมาใหม่ๆคือถ้าวันใดวันหนึ่งเราไม่ได้กินเราก็รู้สึกว่าไม่มีแรง นะ เพราะผลไม้ในป่าทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์กับเรานะครับ ถ้าเราหลงป่า แต่ว่าเราต้องรู้ว่าอย่างไหนกินไม่ได้ อย่างไหนกินได้นะครับ ไปกินโซซีโซห้าก็ไม่ได้อีก เดี๋ยวมันเป็นผลไม้ที่มีพิษอีกเดี๋ยวมันเป็นหัวมันที่มีพิษอีกนะครับ อย่าเช่นพวกหัวปลีนะทุกคนถ้าเราเข้าป่านะ ผมแนะนำให้อย่างนี้นะครับ คือถ้าเราลงป่าหรือว่าเราจำเป็นที่จะเอาชีวิตรอดออกมานะครับเนาะ ผมแนะนำให้เผานะครับเผาให้สุกดีๆไม่ต้องเอาไอ้ ไอ้แก่ๆออกนะเผาถ้าลูกเลยถ้าหัวเลยเผาให้มันสุกข้างในให้มันสุกดีๆทุกคน นะ คือลองกินดูมันจะมีรสชาติที่ ออกหวานนิดๆนะครับเนาะ ก็อาจจะ ทำให้เรามีแรงดีกว่านะครับเนาะ พ้นหัวมันก็เหมือนกัน ถ้าเราเผากินมันจะดีนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะแนะนำยังไงนะครับเนาะ คือ ผมแนะนำได้แค่ว่าเวลาเราเข้าป่าเนี่ย ไม่ควรประมาทนะครับมีดไฟแช็กควรติดไว้ตลอดเวลา นะครับโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็ เริ่มที่จะดึกหน่อยๆแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับนะการที่ เรามานอนในพื้นที่อย่างนี้นะครับก่อนเราจะนอนเนี่ย เราควรที่จะดูรอบๆบ้านต้นไม้หรือว่าข้างๆของเรานะครับเผื่อมี พวกหนูพวกสัตว์มีพิษอะไรต่างๆนานาเข้ามา เยือเรานะครับเราจะได้ป้องกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเนาะอ่าโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะขอตัวแล้วก็เข้านอนแล้วนะครับผม ขอสวัสดียามเช้าทุกๆคนเลยนะครับ ก็ในการนอนเมื่อคืนเนี่ย ก็ได้นอนอย่างเต็มอิ่มมากๆเลยนะครับนอนบรรยากาศดีมากๆแล้วก็อากาศกลางคืนนี่ก็เย็นนิดนึงนะครับทุกคน ที่นี่เนี่ยผมบอกเลยนะว่า อากาศค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็เราได้ยินเสียงน้ำไหลเบาๆนะครับตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกพอใจอย่างมากเลยก็คือมีเสียงนกเบาๆนะครับเนาะแล้วก็เราได้ยินเสียงน้ำไหลผ่านเบาๆอย่างนี้นะครับเนาะทำให้บรรยากาศได้ สุดๆเลยนะครับ ก็สำหรับเช้านี้ผมก็คิดว่าผมน่าจะต้องลงจากห้างแล้วนะครับแล้วก็ขอให้ พี เอฟ ซี ที่ผ่านมาเห็นคลิปของผมก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ